ครับ สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรานะครับ นาคำเทคโนโลยีโซล่าเซลล์ศรีสะเกษนะครับ อยู่กับชุด ปั๊มน้ำบาดาล 1,500 วัตต์ AC/DC นะครับ 15.5 คิวนะครับ ตัวนี้ใช้แผงโมโน 450 วัตต์ 6 แผง เป็น แผงโมโนของซีซัน 450 วัตต์ ตอนนี้ก็ตอนเย็นๆครับ ปั๊มเป็นรุ่น 15.5 คิวครับ AC/DC แต่ตอนนี้คือ บ่อลูกค้าน้ำไม่ทันปั๊มนะครับ ลูกค้าก็จะเจาะบ่อใหม่แต่บ่อนี้ใช้ไปก่อน ก็ลดรอบมอเตอร์ลงเหลืออยู่ 2,500 รอบ ได้น้ำอยู่ครึ่งท่อนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ สอบถามได้ครับ ติดตั้งระบบปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ หจก.นาคำเทคโนโลยีโซล่าเซลล์นะครับ ร้านอยู่ที่ศรีสะเกษครับ ตัวนี้ใช้ปั๊มของดิฟฟูนะครับโอ้ 1,500 วัตต์ เป็น AC/DC นะครับ ตอนนี้เราเซตไว้ที่ 2,500 รอบครับ กระแสกินอยู่ 2.5 แอมป์ วัตต์ตอนนี้ทำงานอยู่ 600 วัตต์นะครับ เพราะว่าเรา speed เต็มที่ max สูงสุดที่ 4,000 รอบนะครับ แต่ตอนนี้คือเราใส่ max set เป็น maximum รอบนะไม่ได้นะครับ เพราะว่า น้ำในบ่อขาดนะครับ น้ำออกไม่ทัน ก็คือเราเซตไว้ที่ 2,500 รอบ ตอนนี้ปั๊มก็ทำงานปกตินะครับ ตามหน้างานจริงครับ น้ำก็ออกประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้ที่เราเดินไว้ให้ก็คือ เป็นการจัดแบ่งแผงจากแผง 6 ชุดนะครับ แบ่งจากชุด 6 แผงให้เหลือ 3 แผง ตัวนี้เป็นปั๊มที่ลูกค้ามีอยู่แล้ว รุ่น 750 วัตต์นะครับ ที่เราทำไว้ให้ ลูกค้าบอกว่าให้ติดไว้ให้หน่อยเผื่อได้ใช้ เราก็ทำไว้ให้ เป็นโครง เหล็กที่ลูกค้า มีนะครับ เป็นเหล็กเศษนะครับ เหล็กเศษที่เหลือจากการทำบ้านนะครับ ลูกค้ามีเหล็กเศษก็ ช่วยลดต้นทุนได้ครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สอบถามได้ครับ หจก.นาคำเทคโนโลยีโซล่าเซลล์นะครับ ก็ต่อท่อให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้หย่อนไปที่ บ่อตื้นครับ หย่อนไป 6 ท่อนนะครับ ครับก็ ติดต่อสอบถามเรื่องราคาก็สอบถามคุยกันได้ครับ 0884766476 ครับ สวัสดีครับ